สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ Safety Index Future นะคะ เมื่อวานในส่วนของ เอ เอส ศูนย์ ยู หนึ่งห้า นะคะ ก็ปิดทรงตัวนะคะ ไปที่ระดับ แปดร้อยแปดสิบห้าจุดสี่ศูนย์ จุดนะคะ โดยทั้งนี้เนี่ยก็การเคลื่อนไหวยังอยู่ลักษณะไซด์เวย์นะคะ ยังอยู่ในกรอบ แถวๆ แปดแปดศูนย์ ถึง แปดเก้าศูนย์ จุดนะคะ ด้วยเนื่องจากนักลงทุนเองเนี่ยก็ยังคงดูมีความระมัดระวังในการลงทุนก่อนที่จะมีความชัดเจนในเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยของสหรัฐนะคะ ในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี สัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งเราก็จะทราบผลในเช้าวัน ศุกร์ที่ สิบแปด นะคะ ก็ ยังคงมีคาดการณ์ที่ค่อนข้างจะ ผสมผสมกันอยู่นะคะ ในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดว่า ถ้าเลื่อนออกจาก ครั้งนี้นะคะ ก็ยังมีโอกาสที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้อยู่นะคะ ฉะนั้นเนี่ย ก็มองว่า ในส่วนของนักนักลงทุนเองเนี่ยก็ยังยังมีมองที่ เป็นเชิงลบต่อต่อทิศทางของตลาดหุ้นอยู่บางส่วนนะคะ แต่ระหว่างทางเนี่ยก็มีเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขค้าปลีกหรือว่าตัวเลขอุตสาหกรรมที่จะมีการรายงานออกมาคืนนี้รวมถึงในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อที่จะออกมาในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ ก็ นักลงทุนก็ยังยังคงจับตาดูกันอยู่ แล้วก็อาจจะยังสร้างความผันผวนให้กับตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐนะคะ ขณะที่ในส่วนของการประชุม บี โอ เจ หรือว่าการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ก็ยังไม่น่าจะมีอะไรตื่นเต้นก็ยังคง น่าจะใช้นโยบายในเชิงผ่อนคลายต่อไปนะคะ ส่วนบ้านเราเองเนี่ยการประชุมกนง.วันพรุ่งนี้นะคะ คาดยังคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ท่ามกลาง ทิศทางการอ่อนค่าของเงินบาทที่ทะลุ สามสิบหก บาทต่อดอลลาร์สหรัฐขึ้นมานะคะ แล้วก็ในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ทางรัฐบาลเนี่ยกำลังเร่งผลักดันอยู่นะคะ ส่วน เศรษฐกิจเองเนี่ยแม้ว่าจะดู ชะลอตัวหรือว่าอ่อนแอกว่าที่มองเอาไว้ในช่วงก่อนหน้า แต่ก็ยังคงมีความคาดหวังว่าในเรื่องของมาตรการที่จะผลักดันให้เห็นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในระยะถัดไปอยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนในเรื่องของแรงซื้อขายของนักลงทุนนะคะ กลุ่มสถาบันเนี่ยกลับมาขายในตลาดหุ้นเมื่อวานพันกว่าล้านนะคะ แม้ว่ายังซื้อต่อเนื่องในฟิวเจอร์สามวันอีก ห้าพันหกร้อยห้าสิบ สัญญานะคะ รวมสามวันก็ สองหมื่น หกพันห้าสิบสอง สัญญาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นการซื้อสุทธิ ในเดือนนี้ส่วนทางกับในส่วนของตัวนักลงทุนต่างชาตินะคะ โดยราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะ มองว่ากลับมาเป็นแรงกดดันต่อหุ้นกลุ่มพลังงานนะคะ หลังจากที่ราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้ในส่วนของเบรนท์เองก็ลงมาประมาณ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยน้ำหนักยังให้ในเรื่องของเฟดเป็นหลักนะคะก็ยังรอรุ้นอยู่แล้วก็มองว่า เอ เอส ศูนย์ ยู หนึ่งห้า น่าจะแกว่งตัวในกรอบ แปดร้อยแปดสิบถึงแปดร้อยเก้าสิบ จุดอยู่นะคะจึงยังเน้นกลยุทธ์การลงทุนก็เป็นการขึ้นขายลงซื้อในกรอบดังกล่าวนะคะ เป้าหมายทำกำไร เจ็ด จุดแต่ขาดทุนจากจุดเปิด สาม จุดนะคะส่วน Single Stock Future นะคะ ตัว ที พี ไอ พี แอล ยู หนึ่งห้า เอ็กซ์ ก็เมื่อวานยังเปิดไม่ได้นะคะยังให้รอเปิดที่เดิม สองจุดห้าศูนย์ บาทนะคะเป้าหมายทำกำไร สองจุดหกสอง แล้วก็แต่ขาดทุนถ้าหากว่าหลุด สองจุดสี่สอง นะคะสวัสดีค่ะ